สวัสดีครับ nine Bas Outfit นะครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรีวิวเจ้ารองเท้าตัวนี้เลยนะครับกับ Converse ตัวนี้ นะฮะในรุ่นของ Converse Chuck Taylor All Star Lift นะครับตัวนี้ คำว่า Lift เนี่ยผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าแปลว่าอะไรนะก็น่าจะแบบเรื่องของความสูงของนี่แหละนะดูจากการใช้ชื่อแล้วเนี่ยนะครับคือมีคำว่า Lift ขึ้นมาเมื่อไหร่นี่แปลว่าแบบ มันจะเป็นส้นแบบหนาๆทุกทีเลยนะก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ส่วนคู่นี้นะครับ ก็เป็น detail ของ Converse All Star เก้าสิบ นะครับได้ทำมาทำให้มันดูแบบเพิ่มส้นขึ้นไปนะครับให้มีความหนาเพิ่มขึ้น หนาขนาดไหนเดี๋ยวขอลองวัดก่อนเดี๋ยวเราลองมาวัดกันดูนะครับมันก็จะประมาณนี้ประมาณสามเซนครึ่งหรือสูงประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับสำหรับใครที่เอาไปใส่ก็จะได้ส่วนสูงเพิ่มขึ้นมาถึงหนึ่งนิ้วครึ่งกันเลยทีเดียวนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ Converse Chuck Taylor All Star Lift โดยรวมก็เหมือน All Star เก้าสิบ โดยทั่วไปแต่เพียงแค่ว่าตัวโลโก้ตรงนี้น่าจะเป็นสีดำนะครับเป็นรูปดาวสีดำแบบนี้ คือจริงๆดูดูแค่ป้ายหลังแค่นี้ก็รู้ละว่าแบบ เป็นรองเท้าช่วงปีไหน นี่ นี่ป้ายแบบนี้นะครับก็ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ขึ้นไปนั่นเองนะครับจะ สองพันสิบแปด อะไรก็ต้องลองมาดู สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อะไรเงี้ย ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ อ่ะคู่นี้ สองพันยี่สิบ นะครับ สองพันยี่สิบ วางจำหน่ายอยู่ที่ แซด สิบเก้า แซด สิบเก้า เราก็มาดูว่า แซด สิบเก้า อ่านี่นะครับเราก็มาดูว่า แซด สิบเก้า นะครับ แซด สิบเก้า อ่านี่ แซด สิบเก้า ตัวนี้ ผมซูมให้ดู แซด สิบเก้า นี่นะครับ แซด สิบเก้า ก็คือออสเตรเลียนะครับนี่ออสเตรเลียดังนั้น คู่นี้ก็วางจำหน่ายที่ประเทศออสเตรเลียนะครับแล้วก็อาจจะมีการนำเข้ามาเป็นรองเท้ามือสองนะก็แล้วแต่นะครับว่า เราจะไปเจอกันได้ที่ไหนนะฮะเป็น Made in เวียดนามผลิตปี สองพันยี่สิบ นะครับแล้วก็ สอดคล้องกับ ป้ายหลังที่เป็นป้ายหลังโลโก้แบบนี้นะครับนี่คือชุดของ ปี สองพันสิบแปด ขึ้นไป สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สอง สิบสาม นะครับจนถึงปัจจุบันนะครับป้ายหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับน้ำหนักก็เหมือนเดิมนะครับจริงๆ Converse แท้ทุกคู่ทำมาก็ไม่ได้หนักอยู่แล้วนะครับจะดูติดจะดูเบาๆ ซะด้วยซ้ำนะครับก็ตัวนี้ ผู้หญิงผู้ชายก็ใส่ได้หมดนะเหมาะเนี่ยเพิ่มความสูงแล้วก็เป็นรองเท้าที่ดูไม่เยอะนะครับดูแบบเรียบๆแต่ใส่แล้วดูสูงขึ้นก็มาดูภายในนะครับภายในก็เหมือนกับ Converse All Star เก้าสิบ ทั่วๆไปนะครับเพราะข้างในก็เป็นสีแบบปกติอย่างนี้นะครับไม่มีสีไม่มีลายอะไรข้างในนะครับก็ original เลยนะครับเป็นสไตล์แบบ original นะฮะคู่นี้ นี่ผมก็ติดแบบ ติดกันสึกมาแล้วนะครับแล้วก็ใช้งานแล้วเรียบร้อยนะครับติดส้นไว้นะครับเวลามันจะได้กินมันจะได้ไม่กินส้นนะติดตัวนี้ไว้ และสำหรับเจ้าตัวนี้นะก็เป็น private อยู่นะครับ เพราะผมก็ยังไม่ได้เอาลงขายนะครับ ยังไงก็ติดตามในเพจนะครับว่าราคาจะเท่าไหร่นะครับ ก็บอกเลยว่าหลักร้อยนะฮะหลักร้อย ก็ติดตามเข้าไปดูในเพจกันได้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ทิ้งท้ายตัวนี้นะครับกับ Outfit นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ วันนี้นายบ้าน Outfit ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Yeah.